กลับมาอีกครั้งครับ งานวิพากษ์วิจารณ์ General Election ในคลิปนี้จะเป็นพูดถึงทีม Next Girl อันดับที่ 33 ถึง 36
แปลว่าเราจะมี center มาให้พูดกัน
ใช่ เราจะพูดถึง center คนใหม่ด้วยนะครับ โอเคเรามาเริ่มที่อันดับที่
ครับผม
36 แล้วกันนะครับ อันดับ 36 เนี่ยคือน้ำใส
จบที่
จบที่ด้วยคะแนน 2,766 คะแนน
นะครับ
โดยที่ครั้งที่แล้วเนี่ย น้องน้ำใสจบที่อันดับที่ 30แล้วผลด่วนรอบนี้นะครับ
30
ก็รอบแรก 28 รอบ 2 33 แล้วมาจบที่ 36 คะแนนของน้ำใสห่างจากฟอร์จูน 65 คะแนน
นิดเดียว
แต่ห่างจากตัวเองปีที่แล้ว 3,132 คะแนน
อือหือ ทีนี้มัน drop จริงๆนะเนี่ย
คือต้องยอมรับว่าน้ำใสนะครับ เป็นคนแรกละกันที่ติดอันดับในครั้งที่แล้ว แล้วเราสามารถคุยคะแนนเรื่องขึ้นลงได้
อืม
เพราะว่าก่อนหน้านี้ครับ อันดับที่ 48 ถึง 36 เนี่ย อันดับที่ 48 ถึง 37 เนี่ย ถือว่าไม่เคยติดงาน General Election มาก่อนเลย
ใช่ใช่
แล้วมาโผล่ที่น้ำใส ที่ตัวเองเคยเป็นรองสุดท้ายนะครับ คืออันดับ เคยที่ตัวเองเนี่ย เคยเป็นอันดับที่ 30 แล้วมาตอนนี้มาอยู่ที่อันดับ
อืม
16 Next Girl และพร้อมกับคะแนนที่หายไป
อืม
3,000 กว่าคะแนน
อืม
ก็ต้องทางเราเองก็อึ้งเหมือนกันนะ
แต่ก็จะว่าไงดีอ่ะมันก็ค่อนข้างเป็นไปในทางที่คิดว่าเป็นไปได้เหมือนกันเพราะจริงโดยภาพรวมบอกกันว่าภาพรวมของปีนี้คะแนนรวมมันลดลงไปถึง
ครับ
10%
อืม
ฉะนั้น
ใช่
คิดว่ามันก็คือต้องมีคนที่คะแนนลดอยู่แล้วแน่นอนแต่ว่าลดแล้วจะอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ผมก็มองว่าก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเหมือนกัน
อืม อืม
อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นเราคงไม่สามารถไปเดาด้วยว่าใครใครจะลดได้ประมาณไหนบ้าง
อืม
นะฮะแล้วจะลดแล้วจะตกที่อยู่ที่ระดับเท่าไหร่นะครับ
อืม
ซึ่งของใสเราจะเห็นในปีนี้ปีแรกที่บอกว่าเป็นคนที่คะแนนลดและอันดับลดเช่นกัน
อืม
นะฮะก็เข้าใจแล้วครับสภาพเศรษฐกิจทั่วไปนะฮะ
อืม และทางแฟนคลับของ
ฉะนั้น
BNK เอง
อ่า
ต้องยอมรับว่าแฟนคลับ BNK เองเนี่ย ไม่เหมือนตอน General Election ครั้งแรก
อืมก็อาจจะมีแบบหายไปบ้างมาเพิ่มใหม่บ้าง
อืม อืม
ไม่มีตังค์มาใช้เพราะว่าต้องไปจ่ายเงินที่ส่วนที่จำเป็นบ้างก็มีนะครับ
ใช่ แต่พูดถึงในการสปีดของน้ำใสเนี่ย
เฮ้ยผมชอบ
ผมถือว่าเป็นการ ชดเชยกับครั้งที่แล้วได้ดีมาก
จะว่าไงดีอ่ะก็คือเออ
ๆครั้งที่แล้วเนี่ยก่อนที่จะมีประกาศ General Election นะเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น กฐินมาลงที่น้ำใส
ใช่
ด้วยความไม่ตั้งใจ
ใช่
แล้วครั้งนี้น้ำใส ยิ้มแย้ม ตลอดเวลาในการพูดสปีช
คือใจ
อืม
เนี่ยคือน้ำใสอะคุณ
อืม
คือถ้าใครบอกผมว่าน้ำใสเป็นคนที่แบบว่าไปว่าร้ายคนอื่นนะผมด่าเช็ดเลยนะ
อืม
น้องน้องคือน้องเป็นเด็กดีมากเลยนะ
อืม
คือพูดดีให้กำลังใจแบบยิ้มแย้มคือผมฟัง speech น้ำใสคือผมรู้สึกเลยว่า เฮ้ยน้องเป็นห่วงจริงๆน้องพูดดีมากๆเกี่ยวกับการให้กำลังใจของแต่ละให้ทุกคนในภาคส่วนทั้งไม่ว่าแบบแฟนคลับหรือว่า
อืม
ทางบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าคนที่แบบมีส่วนร่วมในเรื่องของวิกฤตการณ์โควิดทั้งหลายแหละ
อืม อืม
ผมฟังแล้วผมรู้สึกว่าแบบ เออ เนี่ยพูดดี
อืม
มีพลังมากเลยพลังบวกมันทะลุจอมาเลย
อืม
ผมพูดเลยเป็นหนึ่งใน speech ที่ผมชอบมากของปีนี้นะ
อืม
ในเรื่องของการให้กำลังใจอะ
ครับ
นะครับอันนี้ต้องชมจริงๆเลยนะฮะจนทำให้ผมแบบลืมเรื่องของอันดับน้องไปเลย
อืม
นะ
ก็เรียกได้ว่า ถึงแม้จะ ตกลงมาครับแต่น้องน้ำใสก็ แฮปปี้กับสิ่งที่ได้มา
ใช่แล้วน้องคิดว่าน้องซื้อใจคนเข้าไปได้เยอะมากๆเลยทีเดียว
แล้วทางน้ำใสเองก็เชื่อว่าจะทำ เต็มที่
ในทุกตำแหน่ง
ในทุกตำแหน่งที่ได้มานะครับ
แน่นอนนะครับ
โอเคตบมือให้น้ำใสด้วยครับ ให้กำลังใจ ต่อมาขมิ้น
อย่า
อันดับที่35ด้วยคะแนน 2,878 คะแนน โดยที่ครั้งที่แล้วนะครับ อยู่อันดับที่ 22
อืม
หล่นมาเยอะเหมือนกัน
ถือว่าลงมาแรงเหมือนกันนะฮะ
นะครับ โดยที่ผลด่วนนะครับอยู่ที่ 29 38 แล้วก็ดันขึ้นมาอีกเป็นจบที่อันดับ 35
อืมนะครับ
พูดก่อนนะครับว่าขมิ้นเอง พูดตอนแรกแล้วว่าครั้งเนี้ยไม่อยากลง
ไม่อยากลงอ่าจำได้จำได้
แต่ด้วยเหตุใดๆก็ตามแต่น้องก็ได้ลง
อืม
นะครับ
ก็ แต่ก็ถือว่าเมื่อน้องไม่ลงแล้วแฟนคลับน้องก็เป็นสนับสนุนน้องอย่างเต็มที่
ก็สนับสนุนเต็มที่เหมือนกันนะครับโดยที่คะแนนของปีที่แล้วนะครับน้องได้
นะครับ
8,047 คะแนน หายไป 5,169
อืม
แต่ด้วยสภาวะอย่างที่เราพูดเกี่ยวกับของน้ำใสครับ
อ่า
เข้าใจได้ แล้ว KhaminBNKก็พูดประกาศไว้แล้วว่า ตัวเองไม่อยากลง
อ่า
ใครที่อยากสนับสนุนน้องก็สนับสนุนได้
อ่า
ส่วนใครที่ ไม่สะดวก ผมเชื่อว่าน้องก็เข้าใจ
อ่า
แล้วจบที่คะแนน35เนี่ยครับผมก็ถือว่า คนที่รักน้องครับ ก็ยังรักอยู่จริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่
นะครับและทางขมิ้นเองเนี่ยก็มี skill ในด้านการร้องนะแต่น้องไม่ค่อยโชว์
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันในทีมนี้แล้วกันนะครับว่าน้องขมิ้นเขาจะ เขาเรียกว่ารอดูผลงานของขมิ้น
นะครับ
ทางคุณนะครับกับขมิ้นมีอะไรไหม
ขมิ้นเอาจริงจากปีที่แล้วที่เราค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากนะฮะด้วยความที่น้องเป็น ด้วยความเนี่ยตอนนั้นน้องใสมากน้องแบบเป็นเด็กขอนแก่นแบบบ้านๆมากเลยอะผมว่าในส่วนนั้นจะเป็นอะไรที่ซื้อใจคนได้เยอะมากเลยนะ
คือน้องซื้อใจเราตั้งแต่น้องซอยขาแล้ว ผมยังตกหลุมรักน้องขมิ้นด้วยการซอยขาเลยอะน้องมันน่ารักนะน้องมัน
<laughs> เออ
ธรรมชาติมากอะ
ธรรมชาติมาก
และ ครั้งนี้เองน้องก็คือธรรมชาติของน้องอยู่
ใช่
น้องคิดอะไรน้องก็พูดออกมา
ผมยังเสียดายเลยว่าตอนที่น้องไปเล่นลูกเด็กเด็กชอบยกอ่ะ เออน้องแบบเล่นดีมากเลย ก็เหมือนอาจจะเหมือนเล่นเป็นตัวเองอะแหละแต่ก็คือมันก็เห็นแล้วแบบมันก็แบบเอ้ยเป็นธรรมชาติดีเอออย่างเงี้ย
น้องน่ารักด้วย
ก็เสียดายที่ว่ามัน กระแสละครมันนิดนึงนะฮะ
เรียกได้ว่าเพลินว่า ละครดีนะแต่อยู่ในช่อง
อืมอืม มีการโปรโมทที่น้อยไปหน่อย
อยู่ในช่องรองดีกว่า
อ่า หรือช่องรอง
เป็น ไม่ได้ช่องเป็น ช่องกระแสหลักอ่ะ
ไม่ใช่ช่องกระแสหลักเป็นช่องที่ค่อนข้างที่แบบว่าเป็นสื่อน้ำดีนะเออ
โอเค นั่นแหละครับ
แต่ว่าบางคนไม่ค่อยดูนั่นเอง
ก็แสดงให้เห็นแล้วว่า skill ของน้องครับทั้ง ร้องทั้งแสดงเนี่ยน้องมี
อืม
ก็รอ น้องเฉิดฉายอีกครั้งหนึ่งในเพลงนี้แล้วกัน
ครับก็คิดว่าปีนี้ก็คงเป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยนะฮะที่ทำให้น้องคะแนนตกลงมานะครับ
แต่ก็เข้าใจได้ครับ
เข้าใจได้
ต่อมาอันดับที่34
ครับผม
Panda
นั่นไงล่ะ
ด้วยคะแนน 3,005 คะแนน
น่ะ
ห่างจากขมิ้น
จากนี้ไปเพียงแค่
127 คะแนน
โอ้ยนิดเดียวนะฮะ
นิดนึงแต่แพนด้าก็เป็นคนที่ ครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ติดอันดับ
อืม
แต่ จบตัวเองที่34ได้
อืม
สุดยอดมากๆนะครับโดยที่ผลด่วนอยู่ที่23
อือฮึ
ที่2อยู่ที่34
อืม
แล้วก็จบที่34
อืม
เรียกว่าบ้านแพนด้าประคองน้องแพนด้าได้อย่างสวยงาม
ครับผมเอาจริงๆแล้วแพนด้านี้อัตราการเพิ่มของคะแนนนี้ค่อนข้างก็จะคล้ายๆน้องวิวเหมือนกันนะฮะคือสตาร์ทมาได้สูง สูง 23 แล้วก็ drop ลงมาที่ 34
ครับ
ก็เป็นไปได้ว่า speed ปลายตกไปนะฮะในส่วน
เรียกว่า speed ตรงกลางอะตกไป
ใช่ใช่
แล้วก็ maintain ตัวเองมาเรื่อยๆจนจบที่34เหมือนรอบ2 ได้
ใช่ ไปแล้วว่าแนวโน้มของการลงคะแนนเลือกตั้ง ตอนช่วงแรกเนี่ยค่อนข้างจะลงไปไกลค่อนข้างจะหมดเกือบหมดแล้วนะครับในส่วนของตอนที่คะแนนด่วนรอบ2เลยค่อนข้างที่จะ drop ลงมานะครับแต่ก็
อืม
ถือว่าเป็นการ growth ที่ดีนะครับ
ใช่ครับถือว่าถ้าเทียบกับปีที่แล้วอ่ะคือแพนด้า มาได้อย่างสง่างามเลยล่ะ
อืม
นะครับมา จากที่ไม่ติดอันดับมาจบที่34ได้ในครั้งนี้นะฮะ
นะครับ
โอเค
ถือว่าคิดว่าจริงๆคราวที่แล้วคะแนนน้องแพนด้าก็น่าจะค่อนข้าง
ผมคิดว่าเกือบติดละ
เกือบติดเหมือนกันคิดว่า
เออ แล้วแพนด้าเองเป็นคนที่ skill ร้องเพลงเนี่ย
ดี
ไม่น้อยหน้าใครเลยนะ
มากๆโอ้ดีมากดีมาก ใช่
แล้วเนี่ยครับก็เป็นที่พึ่งให้กับ ทีมได้
แน่นอน
ในเรื่องสายร้อง นะครับ
นะครับ
แล้วมาสุดท้ายครับ center ของ Next Girl
ครับผม
จ๋าอันดับที่33ด้วยคะแนน 3,143 คะแนน ห่างจากแพนด้า138คะแนน
เพียงแค่100กว่าคะแนนนะฮะก็ได้เป็น
100 กว่าคะแนน
ระดับ33แล้วนะครับจากที่คราวที่แล้วนะน้องจ๋าที่จับ24นะครับ
ใช่ครับ อืม
ตอนนี้ก็ลงมาอยู่ที่ประมาณ ผลด่วนแรกนะครับอยู่ที่34 32 นะครับแล้วก็ประคองยาวที่ 32รอบ2แล้วก็ลงมาที่33นะครับ
สามสิบ สามเอ้ย ครับ ครับ ก็ถือว่าตกมาพอสมควร
แต่ผมว่าเป็นการตกที่โอเคนะ
ผมถือว่าตกดี
ตกดี
ตกตำแหน่งดีเพราะ เป็น center
ใช่
เออ
ตกมาที่แต่ center นะฮะจนถามว่าคนยังแซวๆอยู่ว่าเราจะได้เห็นมิมิกุโมะเป็น
เออ
center ทุก3เพลงไหม
เออ
อ่ะ กลับมา
นั่นคือคะแนนที่หายไปอะครับ 4,127 คะแนน
ใช่ฮะอย่างที่บอกคือปีนี้คะแนนมันลดลงจริงๆลด
อืม อืม ก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง
ไม่ ใช่ไม่ลดแค่คนเดียวลดกันหลายคนนะครับทำให้คะแนนจบที่แค่
นะ อืม
3,143 คะแนน
อืม
ซึ่งโดยภาพรวมแล้วเนี่ยถ้าเอาจริงพูดตรงๆคือ คะแนนของอันดับ ที่32คราวที่แล้ว
ครับ
คะแนนอยู่ที่ประมาณ 5,400 ใช่ไหมฮะ 5,472 คะแนน
อืม
ซึ่ง เอาจริงก็ถือว่า แก็ประหว่าง32กับ33เนี่ยมันก็ไม่ควรห่างกันห่างจากนี้มาก
อืม
แปลว่ายอดรวมโดยรวมเนี่ยหายไปเยอะเลยจาก ต่ำ32ปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 5,400ถ้าปีที่แล้วนะผมมองว่า
อืม
5,400 เนี่ยคือต่ำสุด32 33น่าอยู่ที่ประมาณ 5,200 อ่ะ
อืม
ในความคิดผมนะแต่ปีนี้
อืม
33อยู่ที่ 3,100 มันฮวบลงมาเยอะเลย
อืม อืม
ซึ่งถือว่า เป็นอะไรที่ ลดลงเป็นโดยรวม
อืม
นะครับ
แต่ถือว่าตกมาก็ไม่เจ็บจริงๆนะครับ ก็ได้ตำแหน่ง center
โอ้
เออ ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีของจ๋าในการที่จะ ฉายแสง
เออจิ๊บอยากได้เลย
ใช่ จิ๊บยังอยากได้เลย แล้วเดี๋ยวมาคุยกับจิ๊บกัน เพราะว่าจิ๊บอ่ะ กลายเป็นว่าจิ๊บห่างจากจ๋าครับ รอบนี้500คะแนนเลยนะ
เออ
คือ
เยอะขึ้นอ่ะ
มันเขาเรียกว่ามันห่างกันอยู่
เออ
มันห่างกันเยอะอยู่นะ ซึ่ง เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องจิ๊บกันต่อจากนี้แล้วกันโอเคยังไงก็ยินดีกับจ๋าด้วยในเป็น
ได้
center ของ Next Girl นะครับ
ครับเราคุยกันต่อในเครือทั้งหมดแล้วนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวยังไง
ก็คือแนวโน้มรวมของ Next Girl เท่าที่เห็นก็คือค่อนข้างที่จะมี growth ที่ต่ำนะครับ growth ที่ต่ำค่อนข้างนิ่งพอสมควร
ครับ
นะฮะแต่ก็เป็นการพยุงกันขึ้นมาได้ ไม่ให้ตกลงไปกันเท่าไหร่นะ
ก็เรียกได้ว่ายอมรับว่าทาง Next Girl ทั้งหมดอะครับ คือหน้าใหม่
หน้าใหม่
หลายแบบส่วนใหญ่
หลายคนส่วนใหญ่หลายคน
ครับและ คนที่อันดับลดลงมาเนี่ยก็มีประมาณแค่3คนเท่านั้น
ใช่ครับ
ก็คือ น้ำใส ขมิ้น แล้วก็จ๋า
ครับผม
โอเคนะครับ
เอาจริงผมบอกว่าเห็นแนวโน้มที่ดีนะ
ว่า
คือต่อให้คะแนนจะลดลงแต่ผมก็เห็นหลายๆอย่างที่มันเป็นดูที่แบบว่า potential ของคนที่ official อ่ะสามารถหยิบจับขึ้นมา ทำคอนเทนต์ต่อได้หรือทำอะไรต่อได้เนี่ยผมว่ามันมี ผมมองว่าหลายๆคนน่ะน่าจะ เป็นที่สนใจมากขึ้น
ครับ
แน่นอน
โอเค งั้นก็จบการวิพากษ์วิจารณ์ของ Next Girl อันดับที่ 33-36 แต่เพียงเท่านี้
ครับผม
เดี๋ยวเราไปคลิปต่อไปกัน จะพูดถึง
ได้ครับ
Under Girls ละ โอเค
ไปแล้วฮะ Under Girls ฮะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับผม